สวัสดีฮะ เราจะขึ้นเนื้อหาเกี่ยวกับพวกVC dimension นะฮะ แต่ก่อนอื่นเรา มาทบทวนuniform convergence กันนิดนึงก่อนนะฮะ เดี๋ยวจะมีตัวอย่างว่าทำไมตัว uniform convergence เนี่ยมันถึงไม่ค่อยจะพอนะถ้าเราจะวิเคราะห์ในหลาย ๆ กรณี แล้วก็ บางครั้งภาพที่เราต้องการจะเห็นนะเป็นยังไงด้วยทฤษฎีของตัว VC dimension นะฮะ โอเคใน uniform convergence เนี่ยที่เราเพิ่งจะพิสูจน์ไปจะเป็น special case ที่ h มีจำนวนสมาชิกจำกัดนะฮะ h เนี่ยคือ hypothesis class นั่นก็คือเป็นเซตของhypothesis หรือสมมติฐานทั้งหมดนะฮะที่ตัวlearning algorithm ของเราเนี่ยจะตอบมานะฮะ ทีนี้เรา assume ว่ามันเป็น finite นั่นก็คือมีจำนวนสมาชิกเนี่ยจำกัดนะฮะ เราก็เลยพูดถึงขนาดของมันได้ตรงนี้นะฮะ หลาย ๆ กรณีที่พารามิเตอร์ของ hypothesis เนี่ยเป็นจำนวนจริงเนี่ยเราก็จะได้ h ว่ามันไม่เป็นจำนวนจำกัดนะเพราะนั้นเคสที่เราพิสูจน์คราวที่แล้วเนี่ยค่อนข้างจะ แคบแล้วเป็น special case พอสมควรแต่ว่ามันทำให้เราเห็นภาพหลาย ๆ อย่างนะฮะเดี๋ยวค่อย ๆ ดูไปเนาะ โอเค ทีนี้เรามีค่าคงที่ 2 ตัวนะฮะ ก็คือ epsilon กับ delta นะฮะ epsilon เนี่ยจะ control จะพูดถึง error ที่เราพบนะฮะนี่ error ที่เราเห็นจาก sample นะฮะเทียบกับ error ของจริงนะฮะ error จริง ๆ ภายใต้ distribution D นะเราจะมี distribution D ด้วยนะฮะว่าเราจะสุ่มตัวอย่างจากไหนนะฮะ เพราะนั้นepsilon เนี่ยจะ control ตรงนี้ ซึ่ง dependency กับ epsilon ตรงนี้ไม่ได้ไปท่องนะฮะ ขอให้พอเห็นภาพก็พอจะเป็นกำลังสองอยู่นะที่เราเล่นที่เราพิสูจน์ตรงนี้นะฮะ คือถ้าเราอยากได้ error น้อยก็สุ่ม n ให้เยอะนิดหนึ่งนะฮะ โอเค อีกส่วนหนึ่งที่จะมีการ control ก็คือตัว delta นะฮะ delta นี่คือจะเป็นความน่าจะเป็นที่กระบวนการทั้งหมดของเราเนี่ยจะให้คำตอบที่ตรงตามเงื่อนไขนี้นะฮะ เดลต้านี่สมมุติว่าเป็น 0.01 แปลว่า1%นะฮะมีโอกาส 1%ที่เราจะสุ่มมาเท่านี้ แล้วปรากฏว่าhypothesis ที่ได้เนี่ยมันออกนอกทะเลไปเลยไม่บวกลบ epsilon อย่างที่เราต้องการนะอันนี้คือเป็นความน่าจะเป็นของ เพราะฉะนั้นความน่าจะเป็นของ 2 ตัวนี้นะฮะมัน control แยกกันนะฮะอันนี้คือ error ของ hypothesis นะฮะ ส่วนอันนี้คือความล้มเหลวนะฮะความล้มเหลว ของกระบวนการ นะเพราะฉะนั้นเวลาพูดถึงlearning algorithm เนี่ยเราก็จะสนใจ 2 ประเด็นนี้เป็นหลักด้วยนะฮะเราจะพบว่ามันในหลายๆกรณีไอ้ตัว 2 ตัวนี้มันจะโผล่มาเรื่อยๆ อันหนึงก็คือ error ของผลลัพธ์ คือเราไม่หวังว่าผลลัพธ์มันจะ100%นะฮะก็มี error นิดหน่อย อีกอันหนึงคือเนื่องจากอัลกอริทึมของเราเนี่ยมันมีการสุ่มนะฮะนั้นการสุ่มไม่ว่าเราจะสุ่มอย่างไรก็ตาม มันก็จะมีความน่าจะเป็นเล็กๆน้อยๆที่เราจะสุ่ม ได้สิ่งที่เราไม่ต้องการมากๆก็ได้นะเพราะนั้นมันก็อาจจะทำให้ผลลัพธ์ที่เราต้องการเนี่ยมันออกทะเลไปเลยไม่เกี่ยวข้องกับที่เราสรุปมาเลยก็ได้นะเพราะเนื่องจากมันเป็นการสุ่มนะนึกถึงว่า ในห้อง มีอะไรนะ มีผู้ชาย 50% ผู้หญิง 50% สุ่มมา 10 คนเราอาจจะโชคไม่ดีได้ผู้ชายหมดเลยก็ได้ เราก็สรุปว่าเออทั้งห้องนี้เป็นผู้ชายหมดก็ได้นึกภาพไหมฮะเพราะนั้นก็มันเป็นความล้มเหลวของกระบวนการสุ่มนะฮะ หรือของ randomized algorithm นะฮะ โอเค ทีนี้ ลองมาดูตัวอย่างข้างล่างนี้นะฮะผมก็จะเอาตัวอย่างมาจากหนังสือแล้วฮะ สมมุติว่าผมอยากทราบว่านะฮะคำถามนะฮะ อยากทราบว่าในประชากรทั้งหมดนะฮะ มีคนอายุ ระหว่าง 40 ถึง 45 ปี แล้วก็มีเงินเดือน ระหว่าง 25,000 ถึง 50,000 บาท กี่เปอร์เซ็นต์นะฮะ นะ มีคนในนี้ในอัตราส่วนเท่าไหร่ นะฮะถ้าเป็นอย่างกรณีนี้เนี่ยนะฮะคำถามคือว่าถ้าเราต้องการ นะฮะ ถ้า ต้องการต้องสุ่มตัวอย่างนะฮะ เท่าใด ถึงจะมั่นใจได้ว่านะฮะ error นะฮะ ก็คือ epsilon เนี่ยนะฮะไม่เกินสมมุติว่าเป็น 0.001 นะฮะ 0.1%แล้วก็ด้วยความน่าจะเป็น มากกว่าเท่ากับ1ลบ 0.0001 แล้วกัน นั้นอันนี้คือ epsilon นะฮะเทอมนี้คือเดลต้าประมาณนี้นะฮะต้องสุ่มตัวอย่างเท่าใดนะฮะ ถ้าเรามีคำถามหน้าตาแบบนี้สังเกตว่าเรามี hypothesis แค่อันเดียวนะเรามี hypothesis แค่อันเดียว เราสามารถวิเคราะห์ได้เลยนะฮะว่าอะไรนะด้วย Chernoff Hoeffding bound ที่เราใช้คราวที่แล้วเนี่ยเราจะได้ว่าเราก็จะสุ่ม เป็น constant นะฮะขึ้นกับพารามิเตอร์ 2 ตัวนี้นะฮะโอเคไหมฮะเพราะฉะนั้นเพราะเรามีถ้าเรามองตัวนี้นะฮะอันนี้มันจะเป็นการถามแบบ 2 มิตินะฮะ มันจะเป็น 2 มิติยังไงลองดูนะฮะก็คือเรามีแกนหนึ่งเป็นอายุ แกนหนึ่งเป็นเงินเดือน นะฮะเราก็ถามว่าเนี่ยฮะคำถามคือหน้าตาแบบนี้เนาะ นะคำถามหน้าตาแบบนี้ เราก็ถามว่าโอเค มีคนกี่เปอร์เซ็นต์อยู่ในกล่องแบบนี้ นะฮะทีนี้ในกรณีเนี่ยเรามี hypothesis อยู่แล้วนะฮะมี h มองว่านี่เป็น h 1ตัวนะมองว่ามี h 1ตัว เพราะฉะนั้นถ้ามี h 1ตัวเนี่ยเราสามารถเอาพิสูจน์บทพิสูจน์จากคราวที่แล้วเนี่ย fix h ไว้นะฮะแล้วก็ใช้ Chernoff Hoeffding bound เนี่ยสามารถหาได้นะฮะ อันนี้ คำถามนี้นะฮะตอบได้ด้วยใช้ Hoeffding ให้ Hoeffding bound ตอบได้นะฮะโอเค ทีนี้อันนี้คือเรามีคำถามเดียวเนาะคำถามใหม่คือสมมุติว่าเรา เราต้องการ คำถามที่2นะฮะ เราต้องการจะรองรับคำถามหน้าตาแบบนี้ทั้งหมดนะฮะ คือถามได้เลยไม่ได้ fix แค่40ถึง45 25,000ถึง5 50,000อย่างเงี้ยนะฮะต้องการรับคำถามลักษณะนี้ทั้งหมดนั่นก็คือคำถามมีอยู่ในฟอร์มก็คือ question ก็มีพารามิเตอร์2ตัวนะฮะก็คือ a 1กับ a 2นะฮะแล้วก็ m 1กับ m 2อันนี้ก็คือหาถามว่าอายุ ระหว่าง a 1ถึง a 2แล้วก็เงินเดือน ระหว่าง m 1ถึง m 2เนี่ยมีกี่เปอร์เซ็นต์นะฮะสมมุติเราต้องการจะรองรับคำถามลักษณะนี้ทั้งหมดนะต้องสุ่ม ตัวอย่าง เท่าใด โอเคทีนี้เราจะเอาที่เราเรียนมาแล้วเนี่ยมาใช้ได้ยังไงนะฮะ เราก็อาจจะทำได้2ทางเนาะแบบแรกก็คือ วิธีแรกก็คือ ถ้าคำถามลักษณะนี้เนี่ยมันจำนวนคำถาม1คำถามเนี่ยนะฮะ1คำถามก็เป็น1คำถาม ก็เป็น1 hypothesis เนาะ ทีนี้แปลว่าเนื่องจากมันเป็นอายุเนาะแล้วก็เงินเดือนทุกอย่างมันเป็น continuous หมดเลยเพราะฉะนั้นเราจะอยู่ในกรณีที่เป็น infinite hypothesis space นะฮะ hypothesis class นะฮะถ้าเกิดทำตรงๆนะฮะเป็น infinite ทีนี้เราจะเอาตัวรอดได้ยังไงนะฮะ ทางแรกจากที่เราเรียนมาแล้วเนาะเราก็ใช้การปัดครับปัดให้เป็น จำนวนเต็ม นะฮะแล้วก็อายุเพราะฉะนั้นอายุนี่ก็คือเป็นตั้งแต่0ถึง120แล้วกันไม่น่าเกินเนาะแล้วก็เงินเดือน ก็ปัดให้เป็นอาจจะปัดให้เป็นเศษของ100นะฮะ100นะฮะเราก็เริ่มตั้งแต่0 100 200ไปเรื่อยๆนะฮะ จนถึง1ล้านแล้วกัน1ล้านบาทก็น่าจะน้อยมากแล้วนะฮะโอเคเพราะฉะนั้นพอทำอย่างนี้ปั๊บนะฮะคำถามที่เป็นไปได้ทั้งหมดเนี่ย ก็จะ จำนวนคำถามที่เป็นไปได้ทั้งหมดนะฮะ ก็จะไม่เกินเท่าไหร่นะฮะ121นี่อายุนะฮะคูณกับ1ล้าน หารด้วย100เนาะ อาจจะบวก1แล้วกันประมาณนี้นะฮะ ซึ่งก็จะไม่เยอะมากนะฮะก็เป็น finite case นั่นก็คือh นะฮะเป็นค่าคงที่นะฮะเป็น O1 เป็น finite นะฮะเราก็สามารถจะใช้ uniform convergence ข้างบนได้เลยนะฮะก็คือใช้ theorem ด้านบนได้เลย ก็คือเราสามารถจะคำนวณได้ว่าเราต้องสุ่มตัวอย่างกี่คนเพื่อที่ hypothesis ทั้งหมดนะฮะซึ่ง hypothesis ที่เรามีก็คือคำถามที่เรามีเนี่ยนะฮะ ก็เป็นค่าคงที่เนาะอันนี้ก็สักเท่าไหร่เองเนี่ยไม่น่าจะถึงไม่น่าจะกี่ล้านนะฮะ เพราะนั้นก็มีไม่กี่ล้านตัวก็ log ของล้านอะไรก็ว่าไปก็สามารถคำนวณได้นะฮะนั้น ก็จะสามารถจัดการกับเคสนี้ได้แต่ว่าเราต้องมีการปัดนะฮะถ้าเรามีการปัดนะฮะหรืออีกทางหนึ่งนะฮะอีกทางหนึ่ง เนี่ยเราสังเกตว่านะฮะถ้า ประชากรทั้งหมดนะฮะ มี n คน นะฮะรูปแบบ hypothesis ที่เราจะตอบได้ทั้งหมดเนี่ยเนื่องจากมี n คนใช่ไหมฮะมันก็จะประมาณว่า คำตอบทั้งหมดที่มันต่างกันที่เราสนใจเนี่ยนะฮะ มันก็จะถูกนิยามโดยคนที่อยู่ อะไรนะซ้ายสุดนะฮะ คนซ้ายสุดคนบนสุดล่างสุดขวาสุดเนาะเพราะฉะนั้น เนื่องจากเรามี n คนนะฮะ รูปแบบของ ซึ่งเราไม่รู้ว่าใครเป็นใครเนาะ แต่ว่าเรารู้ว่ารูปแบบของ hypothesis ที่เป็นไปได้เนี่ยนะฮะ ที่แตกต่างกันนะฮะ มีไม่เกิน n กำลัง4แบบ เพราะว่าหลักๆก็คือเราเหมือนแล้วเราเลือกคนซ้ายสุดคนบนสุดคนล่างสุดคนขวาสุดเนาะเราก็จะได้สี่เหลี่ยมมาแล้วนะฮะนี่ก็เป็นคำตอบหนึ่งที่เป็นไปได้เนาะเพราะฉะนั้นรูปแบบของคำตอบ hypothesis ที่ต่างกันมีไม่เกินแค่นี้แบบเพราะนั้นก็คือเราก็จะได้ว่ามองมุมนี้นะฮะโดยไอเดียนะกันผมคงไม่ได้พิสูจน์ตรงๆนะฮะเราก็จะมองว่าขนาดของ h เนี่ยนะฮะ เป็น O ของ n กำลัง4นะเป็น n กำลัง4เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าจาก uniform convergence นะฮะที่เราพิสูจน์มาแล้วนะฮะ เราก็จะได้ว่าเราต้องสุ่มตัวอย่าง เท่าไหร่1ส่วน2 epsilon square นะฮะแล้วก็ log ของ ขนาดของ h นี่ก็จะเป็น log n นะฮะ log ของอันนี้ก็เป็น log n บวกกับ log ของ1ส่วน delta เนาะ อันนี้ก็เป็น o ประมาณนี้ออเดอร์นี้ ซึ่งตรงนี้นะฮะสังเกตว่า มันก็จะมี n ติดมาด้วยนะฮะนี่คือจำนวนประชากรซึ่งถ้าเราบอกว่าประชากรเนี่ยมีจำกัดเนี่ยเราก็จะโอเคก็เป็นค่าคงที่แต่ว่าจริงๆ เทอมนี้ก็จะมี n ติดมาด้วย ขึ้นกับ พารามิเตอร์ n บางอย่างนะฮะก็ยังไม่ใช่ค่าคงที่อยู่ดีเนาะแปลว่าถ้าเกิดเรามีคนประชากรเยอะขึ้นเราก็ต้องสุ่มเยอะขึ้นไปด้วยนะฮะโอเคไหมฮะเพราะฉะนั้นจากทางเลือก2ทางที่เรา ไล่มาเนี่ยนะฮะ แบบแรกก็คือปัดนะฮะ ปัดเพื่อจะให้จำนวน hypothesis เนี่ยเป็น finite นะฮะอีกอย่างก็คือ เอาจำนวนคนมานะฮะมีพารามิเตอร์กับจำนวนคนเป็นตรงนี้นะฮะ โอเคนะฮะคำถามคือเราอยากไปให้มัน general กว่านี้ได้ไหมคือเราอยากได้คำตอบที่มันเป็นค่าคงที่ไปเลยนะฮะโดยไม่ขึ้นกับจำนวนคนด้วยนะฮะแต่ขึ้นกับ epsilon แล้ว delta โดยไม่ต้องปัด นะฮะก็คือคำถามใหญ่ของเรานะฮะ ก็คือ อยากต้องการ ได้บาวนะฮะ ที่ ไม่ขึ้นกับ n นะฮะและ ไม่ต้องปัดนะฮะ ไม่ต้องปัดขอบเขตนะฮะ โอเคไหมฮะเราอยากได้บาวลักษณะนั้นนะฮะเราจะทำได้ไงคำตอบก็คือเราต้องใช้สิ่งที่เรียกว่าตัว VC dimension theory เนี่ยนะฮะ ซึ่งเดี๋ยว เราคงจะไม่ได้พิสูจน์ทั้งหมดนะฮะเราจะนิยาม สิ่งที่เราจะลงรายละเอียดนิดนึงเราจะนิยามว่า VC dimension เนี่ยคืออะไรนะฮะแล้วก็ จะพูดถึง VC dimension ของ hypothesis class ที่ค่อนข้างเป็นตัวอย่างได้นะฮะส่วนหนึ่งนะฮะเราก็จะไปดู theorem เป็นหลักนะฮะเราจะไม่ได้พิสูจน์ทุกอย่างนะฮะ แต่เราจะเอาโครงมาให้ดูว่าเราจะได้ตัว uniform convergence ออกมาหน้าตาประมาณไหน นะฮะ ทีนี้หลายคนก็งงว่าแล้ว VC นี่มันคืออะไรเนาะ อันนี้มันเป็นชื่อคนนะฮะ VC ก็ V นี่คือ Vapnik นะฮะ นะก็เป็นหนึ่งใน pioneer ด้านlearning theory นะฮะแล้วก็ถ้าใคร อายุมากหน่อยเคยใช้ตัวอะไรนะ SVM นะฮะก็ Vapnik ก็เป็นหนึ่งในผู้คิดค้นนะฮะ ก็ C ก็เป็น Chevonenkiss นะฮะ นะ Vapnik Chevonenkiss dimension นะเป็นชื่อของคนที่คิดตัว definition ตัวนี้นะฮะ โอเคนะฮะ โอเค เพราะนั้นก็คลิปอันนี้ก็คิดว่าจะเป็น intro ประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวคลิปถัดไปเรามาดูตัวนิยามของตัว VC dimension กันนะครับ